กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนู ข้าวผัดกุ้ง มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวสวย กุ้ง ไข่ไก่ ผักชี ต้นหอม กระเทียม น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะสำหรับข้าวนะคะ แนะนำให้ใช้ข้าวเสาไห้นะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ เราสามารถใช้ข้าวหอมมะลิเก่าได้นะคะ ถ้าเราใช้ข้าวหอมมะลินะคะ เราก็จะซาวข้าวนะคะ สัก สองสาม รอบนะคะ เพื่อให้ยางเขาออกนะคะ ข้าวจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ เมื่อหุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำข้าวนะคะ มาตักใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ รอให้ข้าวเขาเย็นตัวนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ปิดฝานะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นค่ะแกะกุ้งนะคะ เราก็จะเริ่มจากการดึงหัวกุ้งออกนะคะ แล้วก็จะนำกระเพาะกุ้งนะคะ ที่เป็นสีดำๆออกนะคะ แกะเปลือกที่ลำตัวกุ้งนะคะ แล้วก็ใช้มีดค่ะ ผ่านะคะ ที่กลางหลังนะคะ เพื่อนำเส้นสีดำออกค่ะ ต้นหอมนะคะ เราจะนำมาซอยค่ะ เราจะเอาไว้สำหรับโรยค่ะกระเทียมนะคะ ก็จะปอกเปลือกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ทุบกระเทียมนะคะ แล้วก็สับให้ละเอียดค่ะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ต่อมานะคะ ใส่เนยสดหรือว่ามาการีนนะคะ ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะคะ เราจะใส่เนยสดหรือว่ามาการีนนะคะ เพื่อเพิ่มในเรื่องของความหอมนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของสีสันสวยงามด้วยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆเจียวกระเทียมนะคะ ให้พอหอมค่ะเมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ เราจะผัดให้กุ้งนะคะ แค่พอสุกนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ กุ้งเขาจะแข็งกระด้างเกินไปค่ะพอกุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปค่ะพอไข่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะค่อยๆใช้ตะหลิวนะคะ ตีไข่เขานิดนึงนะคะ ค่อยๆยีนิดนึงค่ะ พอได้ไข่ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะทิ้งให้เขานะคะ สุกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆผัดต่อค่ะ พอไข่เริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ วิธีการผัดข้าวนะคะ เราจะค่อยๆใช้ตะหลิวนะคะ ตะล่อมข้าวนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการขยี้ข้าวนะคะ ถ้าเราใช้ตะหลิวขยี้ข้าวเนี่ย ก็จะทำให้ข้าวเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ไม่เรียงกันเป็นเม็ดสวยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ก็จะผัดจนกว่าข้าวนะคะ สีสวยเสมอกันดีค่ะ เราอาจจะใช้วิธีการเขย่ากระทะนะคะ เพื่อช่วยในการผัดนะคะ ให้ข้าวเรียงตัวกันเป็นเม็ดนะคะ ไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ เมื่อข้าวสีสวยเสมอกันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ